อุ้ย ปลาอะไรวูบเลยตรงนี้ อุ้ย กัดแบบโอ้โห คน โผล่มาจากไหน โอ้โหกัดแน่นมาก โอ้ตัวนี้กัดสะใจเลยทุกคน โอ้ยไซส์ใหญ่ครับ โผล่มาจากไหนอะ โอ้โห เต็มคำเลยครับ ไม่ได้ส่งเลยนะทุกคนลงคอเลยอะ โอ้โหตัวนี้ โผล่มาจากไหนไม่รู้แบบตกใจเลยอะ ไม่ต้องส่งเลยนะทุกคนลงคอครับนี่ช่อนใหญ่ไซส์โลครับ เจ้ากบยางแก้คันจิ๋วนะทุกคนนี่ เรียบร้อย ไซส์โลสวยๆเลย มันเป็นแบบหมายเขาลอกไว้ข้างทางนะทุกคน นี่ ตีเลาะข้างๆไม่เอานะครับก็ตียัดไปมุมนู้นลากมาเรื่อยๆอุ้ยซัดแบบ สนั่นครับตอนนี้ เดี๋ยวหาที่วางกล้องกัน เต็มคำฮะ นี่ฮะ อยากยางแค่กันจิ๋ว ข้างทางไซโลครับ ไซสวยๆเลยนะทุกคนนี่ ก็ฝากผลงานกันไว้ด้วยครับผม กับเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับ สุดยอดมากครับผมฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดครับ